นี่นะครับบ่อบาดาลนะ อันนี้คือหย่อนท่อ 4 นิ้วนะครับ 2 เส้นนะ รวมเป็น 8 เมตรนะครับ ใช้ที่เจาะดินนะ ค่อยๆหมุนขนาด 6 นิ้วนะครับ นี่รูมันจะกว้างกว่านะ อันนี้ก็หย่อนท่อ PVC ขนาด 4 นิ้วนะครับ แล้วก็อันนี้สายดูดเนี่ยของปั๊มนะครับเนี่ย ปั๊มหอยโข่งเนี่ยเส้นนี้ยาว 12 เมตรนะ หย่อนลงไปประมาณ 8 เมตรกว่านะครับ เพราะว่าไอ้ท่อเนี้ยมัน 8 เมตรใช่ป่ะ แล้วผมเจาะรูตรงกลางนะครับ ขนาดเสียมเจาะเนี่ยก็ประมาณ3 นิ้วนะ ก็แล้วก็ใช้น้ำช่วยดันนะครับ เจาะลงไปอีกนะ ได้ประมาณ 10 เมตรนะครับ นี่ ไอเนี่ยสายหย่อนเนี่ย หย่อนลงไปประมาณ 8 เมตรนิดๆนะ นี่นะครับ ก็สูบแรงไม่ได้นะ เพราะว่าน้ำมันออกไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวต้องแบบเจาะรูตรงกลางให้มันลึกลงไปกว่านี้นะ น้ำมันจะได้แบบเติมบ่อเร็วๆนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูน้ำ ผมเดินเครื่องไว้เบาๆนะครับ แบบประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ อันเนี้ยน้ำมันยังไม่ได้ใสขนาดนั้นนะ มันไม่มีทรายแล้วอะแต่ว่าสีมันยังไม่ได้ใสมากนะ